สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Bokeh TV นะครับ เราก็มาพบกับเจ้าของช่องครับผม สวัสดีครั
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับช่อง
บ
Bokeh TV
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับลูก
อยู่ที่สกลนครนะคะอยู่อยู่ที่ฟาร์มฮักค่ะ
ที่ไหนลูกทำอะไร ฟาร์มฮัก ฟาร์มฮักคืออย่างคะอ้าวฟาร์มฮักบ่มีไอ้ที่กินบ่ได้บ่เลยอะไรคะ
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> โอเคครับว่าวันนี้เราจะมีบรรยากาศอะไรบ้างสำหรับน้องโบเก้นะครับ ก่อนที่เราจะกลับบ้านเรนูนคร แล้วก็ทำการแวบมาที่นี่ก่อนนะลูกเนาะใช่ไหมครับผม
ไปบนนู้นได้ไหมหรือว่าเดินแค่
เดินไปเข้าทางนั้นครับตรงนี้
ตรงนี้อ่ะพ่อล็อก พ่อล็อกรถยัง
อะไรครับ จ้าล็อกแล้วค่ะอ่าล็อกครั้งที่สองครับผมก็ไม่เห็นขยับอะไรเลยนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่สิบอะไรไม่รู้ครับผม
ที่
สิบห้านะครับสิบห้ากรกฎาคม
พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย
นะครับ ก็
นี่รวย
คนก็เยอะพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่า
ฟาร์มชักฟาร์มชัก
ฮักฮักหอนกฮูกหอนกฮูกครับผม
ชอช้าง
อ่านะครับผมขอช้างนะครับ
ฟาร์มชัก
อ่าโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ เราก็ไม่เคยมาครับ แต่ตอนนี้เรามีกลิ่นสเต็กหอมมากเลยไหม <laughs> ใช่ไหมแม่ เนื้อโคขุนหอมมากเลย เดี๋ยวเราไปที่ฟาร์มแกะเลยไหมแม่ ไปก่อนไหมไปฟาร์มแกะเลยป่ะลูกป่ะ ไปครับผม นี่ไงชีพฟาร์มตรงไปนะแม่นะ ใช่ไหม ทางไหนแม่ทางไหน โอ้ข้ามสะพานไปเลยลูกโอ้โห ตอนนี้คุณพ่อหิวแล้วครับลูกค่ะกลิ่นหอมมากเลย โอ้สวยนะนี่ ที่นี่ก็เป็นที่แห่งแห่งหนึ่งของจังหวัดสกลนครที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่คนมาเยอะมากนะครับ ที่นี่นี่ครับบรรยากาศครับ
น้องแมวน้องแมว
เอา
เหมือนบัตเตอร์เลย บัตเตอร์มาได้ไงอ่ะ บัตเตอร์
โอเคน่ารักมากเลยค่ะเขานิ่งมากเลยลูกเหมียว เหมียว เอาไม่ขยับเลยลูก นึกว่าหุ่นจริงๆของจริงนะลูกนะ
อุ้ยเหมือนบัตเตอร์เลย
โอ้แกะเยอะมากเลยโบเก้โบเก้จะอาทางการมากโบเก้ว้าวเลยค่ะ ตัวนี้ก็จัดสวยมากมีเก้าอี้สีแดงแม่ คุณแม่เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ชอบถ่ายรูปนะเพื่อนๆครับปกติก็ยกโทรศัพท์มือถือถ่ายกันมันมากเลยตอนนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมหน้าที่คุณพ่อทั้งหมดเลยนะครับเราก็จะมีที่ให้อาหารแกะนะแม่นะแม่ไปซื้อหญ้าตัวนั้นหน่อยลูก นะ โอ้น่ารักมากเลยเขายืนรอโบเก้โบเก้ไม่ต้องกลัวโบเก้ว้าวไหมลูกหันมาดิหันมาดิ ว้าวไหมว้าวไหมว้าวไหม ว้าวไหม
มีการตัวที่สอง
อืมให้อาหารแกะยี่สิบบาทนะครับผมไหนคุณพ่อขอดูซิมันคืออะไรโอ้หญ้าหวานตัวนี้ใช่ไหมครับ เห็นปะอ๋อนี่เปียป่ะครับนี่เปียแค่นี่เปียหน่อย โอ้นี่ครับผม ท่อนนี้อย่าหวานเลยครับ <laughs> ใช่ไหม นี่ เราเราพ่อค้าขายหญ้า โอ้เยอะเลย โอ้เขารอแล้วนะลูกเขารอแล้วครับผมเขารอแล้ว เอาออกคอกครับผมแกะออกคอกเอาไล่น้องแล้วไล่น้องแล้ว <laughs> มันออกมาเองมนุษย์มาเองเลยอ่ะโอ้ยแม่ระวังนะมันมาชนเลยนะนี่มันหิวแล้วนี่ นี่ตัวนี้ออกนอกคอกโบเก้เริ่มหวาดระแวงแล้วครับผม
พี่เจ๊เห็นพี่ปะ
นะครับเอาครับ น้องตัวเล็กยังไม่กลัวเลยครับคุณโบเก้นะครับผม อันนี้ขี้แมวครับผม
เอาเหรอแน่ใจเหรอ
จ้ะ อ่ามาครับผม
โอ้ไม่
มาแล้วยกขึ้นสูงๆโบเก้ยกขึ้นสูงๆเอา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 ทำไมเขาออกมาโบเก้ไม่ต้องกลัวสิ <laughs> ไม่ก็จับไปเลยมาพ่อจะโชว์แบบนี้ลูกนี่จับแบบนี้ไว้นะลูกนะให้เขากัดเรื่อยๆเข้าใจไหมครับผมมาดูพ่อมาดูพ่อเร็วมาดูพ่อเร็วมาดูตรงนี้นี่ โบเก้มาดูนี่ นี่มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้โบเก้มา โบ <laughs> ดูเพื่อนๆอยู่ตั้งไกลกำแน่นๆเดี๋ยวเขาจะดึงเอง โบเก้ไม่ต้องกลัวโอ้ยดูเพื่อนๆดูเพื่อนดูดูดู
เกือบเลยนะ
โบเก้ดูหน้าโบเก้เพื่อนๆโบเก้ โบเก้ไม่ต้องกลัวแกะเขาน่ารักลูกเขาไม่ได้ทำอะไรเราลูกกำไว้กำไว้ให้ว่าเขาดึงโบเก้กำไว้ลูกกำแบบพ่อเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่จะกลัวเขาทำไมนี่เก้แล้วเขาก็ดึงลูกดูฟันเขาคมมากโบเก้เห็นไหมเห็นไหมดึงไหมอย่าปล่อยสิแบบนี้นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนี่ ดึงได้ไหมนี่นี่เห็นไหมนี่สู้เขาให้ได้นี่ ดึงเอาดึงลูกกัดลูกโอ้โหดูดู นี่ครับ นี่ครับดูครับโอ้โหฉีก ฉีกเป็นเสียงเสียงคิดว่าเนื้อโบเก้หรือเปล่านี่ฉีกเนื้อโอ้โหโอ้โห โอ้จะถึงมือแล้วจะถึงมือแล้วช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอาไม่ให้แล้วครับผมโบเก้ไม่ต้องกลัวลูกเขาออกไม่ออกมาแล้วพ่ออ่ะลูกอ่ะ ฮัมฮัมเห็นไหมครับ กำไว้กำไว้กำแน่นกำแน่นดึงสู้ดึงสู้ดึงสู้เออ ทำไมพี่ออกมาข้างนอกได้คนนี้คะหืม ทำไมพี่ออกมาได้คนเดียว <laughs> อืมยิ้มหน่อยโอ้ยสวัสดีครับ โอ้แสดงว่า อยู่นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ คุณพ่อตีประมาณว่าน่าจะประมาณ เจ็ดแปดสิบตัวได้นะครับ นะครับ
แสดงว่าเพชรตัวใหญ่มันมีแรงนะ
แกะลูกแกะค่ะ
โอ้ย
<laughs> แต่มีตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆออกนอกคอกครับอยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ออกฝั่งนี้ครับกินสบายเลยครับไม่มีใครแย่งเลยครับตัวนี้ เริ่มเริ่มไม่กลัวแล้วใช่ไหมลูก
มองมาดิมองมา
เข้าไปใกล้หรือเข้าไปใกล้อีกไม่ต้องกลัวลูก
นี่ตัวนี้
เอาโบเก้จะกลัวอะไรเพราะยืนเนี่ยโบเก้นี่มันมาไม่ถึงลูกเห็นไหมนี่ยืนตรงนี้ลูกเข้าไปใกล้ๆไป
มีข้อ
นี่ครับผม ที่ฟาร์มฮักนะครับ แกะเยอะมากครับที่นี่ครับเด็กๆก็ happy มีความสุขให้อาหารได้นะครับ หญ้ามัดละยี่สิบบาทสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กำลังตั้งใจมากเลยนะครับผมกางเกงก็กางเกงสายลุงนะเพื่อนๆครับดูครับอ่าเริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้วเริ่มเก่งแล้ว ดึงสู้เลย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  ไหนบอกว่าปีนี้จะไปแข่งชักเขย่อเพื่อจะได้เหรียญทองนะเพื่อนๆครับขนาดดึงกับแกะ
ไม่เอาแล้วไม่แข่งแล้วไม่แข่งแล้ว
<laughs> ดึงกับแกะยังไม่ได้เลยอ่ะเอาเอาเอาคนนี้เขาก็อยากกินนะเขามองหนูมายื่นให้เขาหน่อยยื่นมาพี่เอาไปเห็นไหมเอาเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
พี่พี่ไปอู้
นี่ข้างบนข้างบนข้างบนยื่นเลยยื่นเลยพี่พี่ กำดึงสองมือสองมือสองมือกำสองมือเข้ามาใกล้ อืมเอา เอาดึงดึงดึงโอ้เริ่มสนุกแล้วแม่เริ่มสนุกแล้วครับเริ่มรู้แล้วครับสนุกแล้ว
เอา
โบเก้อย่าดึงให้เขาดึงเองลูกให้เขาดึงเอง มึงไม่ต้องดึงสู้เขานะกำไว้ในนั้นก็พอ เดี๋ยวเขาเพื่อนครับ
ตัวนี้สงสารนะคิดสิ
หน้าตามุ่งมั่นมากครับคุณแม่ หน้าตามุ่งมั่นมาก โอ้โหสุดยอดสุดยอด ก็ร้อยกิโลนะลูกนะ
อุ้ยตัวนี้
เอาเลยเอาให้เขา เอาแม่ คือขนเขาแบบเป็นกระปุกเลยแม่ดูกันขนเขา เอาลูกเอาให้เลยแม่เอาแม่เอาอีกไหมแม่เอา เอาคุณแม่จะถ่ายติ๊กถักนะแม่คะ ง่ำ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 ดูปากนะเพื่อนๆสวัสดีครับขอบคุณนะครับพี่โบเก้นะครับง่ำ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 
มันโดน
ดูปาก อ่ะคุณพ่อจะถามหนึ่งคำถามครับโบเก้ครับโบเก้จะรู้หรือเปล่า ว่า แกะ ฟันมันมี ข้างบนหรือข้างล่างหรือว่ามีข้างทั้งข้างบนทางล่างข้างล่างครับหนูสังเกตนะ อ่าหนูสังเกตนะว่าแกะมีฟันแบบไหนลูก
อ่ะหน่อยอ่ะหน่อยอ่ะปากหน่อย
อาปากหน่อยบอกเขาอาปากคุณแม่ตอบได้นะครับ
ข้างล่างค่ะ
อ่าข้างบนมีไหมข้างบนมีไหม ดูดีๆมีฟันข้างบนไหม มีฟันข้างบนไหมเอาเอา
มันมองไม่เห็นน่ะ
เอาหาคำตอบให้ได้สิแกะมีฟันข้างบนหรือข้างล่างหรือมีทั้งสอง
มีข้างล่าง
มันมีข้างล่างนะมันมีข้างล่าง
ครับข้างบนมีไหม
มันไม่มี
ไม่มี
อ่าแล้วคำถามต่อไปแกะมีฟันกี่ซี่
โอ้โหตายแล้ว
จะรู้ไหมเนี่ย
ตายแล้วครับเอาสวัสดียิ้มหน่อย ให้ให้ให้พี่โบเก้ นับฟันมาหน่อยอ่ะกำตัวนี้กำตัวนี้พ่อทำให้ดึงให้หมดเลยดึงให้หมดเอาไปมา อ้าวอ่ะคุณพ่อใบ้ให้ก็แล้วกัน สี่ซี่หกซี่หรือแปดซี่เลือกเอา
เรียกว่าหกตรงกลาง
เอาแปด
คุณแม่ว่าไงครับ
เหมือนจะเยอะแปด
เท่าไหร่ครับผม
เรียกว่าหก
สี่หกแปดคำตอบคือ คำตอบคือ
ไม่รู้
แปดซี่นะครับผมฟันมีแปดซี่นะครับ อันนี้ก็เราอยู่ตรงหอคอยนะครับเพื่อนๆครับให้ดูบรรยากาศ ข้างบนนะครับนี่ครับ ก็จะมีน้องแกะครับเต็มเลยครับผมรอนักท่องเที่ยวมาให้อาหารก็จะเป็นหญ้านะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นหญ้าหวานนะ <laughs> แต่น้องคนขายบอกว่าเป็นหญ้าเนเปียผมก็อ่ะไม่เป็นไร <laughs> พอเราอยู่กับหญ้ามาเยอะนะครับอ่าครับผมโอเคมาหาพ่อเร็ว อ่ะนั่งสักตัวหนึ่งสิ เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมที่ฟาร์มฮักสกลนคร
สนุกค่ะ
สนุกค่ะอยากมาอีกไหมคะ ชอบตอนไหนชอบตอนไหนที่นี่
ให้
ตอนให้อาหารให้หญ้ามันใช่ไหมลูก
อุ้ยอุ้ย เมื่อกี้มาสลัดขน
อือหือ มันสลัดขนใช่ไหมลูก
ทำไมมันต้องมีสีเหลืองๆอยู่ตรงนี้
อ๋อไม่รู้เหมือนกันมันเป็นติ่งหรือเปล่าลูกอ่าโอเคนะครับเราก็คงจะต้องเดินทางแล้วแม่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีเครื่องดื่มมีอะไรไหมแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่ออาจจะต้องแวะสเต็ก คนยังคำฝั่งข้างหน้าหน่อยนึง นะครับโอเคนะครับ
โอ้ ค่ะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bokeh TV ด้วยนะคะตอนนี้โบเก้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายคุณแม่บ๊ายบายสวัสดีครับที่ฟาร์มฮักนะครับสวัสดีครับ